อันนี้ก็มาทำทำเขาเรียกนะทำดัดตอนแบบ ยังยังอ่อนๆยังหมาดๆอยู่เลยอะแต่ว่าก็ท่านยังทำด้วยโยพวกโยคีพวกอะไรอย่างงี้นะไม่ได้เห็นการทำของ มนุษย์ที่เอามาทำมาสร้าง
อันนี้คือการเอาพระซุ้มกอสามองค์มา กดเข้าด้วยกันหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะเหมือนสมัยยังอ่อนๆใช่ไหมคะมันจะมีลูก
ยังไม่แข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาเรียกลูกอะไรนะ ลูกที่
สิ่งที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้อาจจะดูไร้สาระในสายตาของใครหลายคน บางคนอาจจะคิดว่าเรากำลังจะพูดถึงเรื่องที่เหนือความจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการ ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่เหมาะกับคุณ โปรดปิดไปในตอนนี้ อย่าลืมว่าสิ่งที่เราคุยกับคุณในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเชื่อในทันที ฟังอย่างมีสติ คิด วิเคราะห์ และสุดท้าย คุณนั่นแหละที่จะเป็นคนตัดสินว่าความจริงมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปจับพลังพระคลิปที่หนึ่งร้อยสามอันนี้ก็เป็นพระกรุอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะคราวที่แล้วเนี่ยจะมีบอกว่ามีพระซุ้มกอสี่หน้า ซึ่งผมก็บอกว่าผมมีแต่ว่าจะมีบอกว่าไม่ใช่อันนี้มีแค่สามหน้าเหมือนกัน
อืม
อ่าจะมีจะเอาองค์นั้นมาพูดก่อนเลยมะ
นั่นแหละนี่ค่ะ
ครับผม
อันนี้ก็มาทำทำเขาเรียกนะทำดัดตอนแบบ ยังยังอ่อนๆยังหมาดๆอยู่เลยอะแต่ว่าก็ท่านยังทำด้วยโยพวกโยคีพวกอะไรอย่างงี้นะไม่ได้เห็นการทำของ มนุษย์ที่เอามาทำมาสร้าง
อันนี้คือการเอาพระซุ้มกอสามองค์มา กดเข้าด้วยกันหรือว่ายังไงครับ
ใช่ค่ะเหมือนสมัยยังอ่อนๆใช่ไหมคะมันจะมีลูก
ยังไม่แข็งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาเรียกลูกอะไรนะ ลูกที่พระศิวะเขาแขวนคออะ ที่เป็นลักษณะของ ที่เขามาร้อยใส่ข้อมือกันค่ะทุกวันเนี้ย
หินแบบฟิล
ไม่ใช่ ลูกอะไร
รูปประคำเหรอครับ
คล้ายๆกับลูกประคำของพระศิวะแต่ว่ามันเป็นเหมือนลูกลูกลูกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งลูกเล็กๆเราต้องต้องลองไปหาดู
อ่า
เหมือนเอาไว้ตรงกลางใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเหมือนเขาเจาะรูได้อย่างเงี้ย เขาก็เจาะรูกันไว้ก่อนอืมแล้วก็เอาตัวดินที่มันยังหมาดๆเนี่ย ที่ที่เป็น พิมพ์ออกมาแล้วอะแล้วก็มาประกบใส่
แปลว่าข้างในนี้เป็นไม้
เออเหมือนเป็นลูกเขาเรียกอะไรลูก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 นั้นอะ
เป็นลูก
อือหือ
ลูกที่จะมีบอกอะ
อ่าเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเข้ามา
อืม
อยู่ข้างในแล้วก็เอา
เออลูกพระเจ้าห้าพระองค์นึกชื่อออกแล้ว
อ๋อ
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ขนาดก็จะใหญ่กว่าลูกพระเจ้าห้าพระองค์นิดหน่อยเพราะเป็นลูกนั้นแล้วก็เอาเอาพระซุ้มกอสามองค์มาปิดแล้วก็เจาะทะลุเป็นแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่เจาะทะลุไปให้เป็นแบบนี้ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
องค์นี้ก็ได้ความโดดเด่นจาก พระเจ้าห้าพระองค์ที่อยู่ด้านใน
ใช่ เพราะว่าลูกนั้นเขาเป็นพุทธคุณอยู่แล้ว เพราะเขาถึงเอาไปร้อยเป็นประคำกันนะคะ
ครับผมแล้วอันนี้เป้าหมายจริงๆคือเอาไปมาทำเป็นอะไรครับ
จริงๆเหมือนเขาจะมาแขวนห้อยคอห้อยอะไรอย่างเงี้ยแหละ
เป็นรูปประคำอย่างนั้นเหรอ
เอ่อจะประมาณนั้นที่แบบเหมือนต่อกันเป็นเส้นๆเส้นๆเท่าลูกตูดเขาเลยตัด
ครับผม
ใช่ แล้วก็จะแบบเหมือนโครงไปอย่างเงี้ย
แล้วพุทธคุณเป็นยังไงครับองค์นี้
อันนี้ถามว่าดียังไงจริงๆจะไม่มองว่า ครอบคลุมนะ เหมือนเราจะขออะไรก็ได้อธิษฐานจิตขออะไรก็ได้แต่ว่าถ้าหลักๆอยู่แล้วในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน
ผมรู้สึกว่าองค์นี้พลังดีมาก
พลังดีค่ะ พลังแรงด้วย
เพราะเป็นเป็นโยคีท่านทำ
อาจจะคือตัวโยคีอ่ะท่านเป็นท่านท่านทำถูกไหมคะแต่ว่าเหมือน ท่านก็เหมือนที่เรียกเหมือนให้มนุษย์ช่วยกัน create ว่าจะต้องทำยังไงให้มันเป็นในรูปลักษณะประคำที่แบบเหมือน ร้อยเป็นเส้นยาวๆพกไปได้ด้วยอะไรเงี้ย
ท่านทำไว้ใช้เองหรือว่าท่านทำไว้แจก
จริงๆท่านเหมือนทำไว้ใช้เองมากกว่าค่ะ
นั่นไง
ไม่ได้ไม่ได้เห็นว่าแจก
คือผมรู้สึกว่าพลังแรงเพราะว่าท่านทำเพราะท่านเก็บไว้ใช้
ใช่
เจอใช้
ของท่าน
ใช่
เอง
เอง
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้น อันนี้ถ้าเกิดไปดูในตลาดพระก็อาจจะบอกว่าเอ้ยมันไม่มีพิมพ์อย่างนี้มันนอกพิมพ์มันอะไรยังไง
อืม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงความน่าสนใจก็คือฉันทำของฉันใช้เองจ้า
ใช่ฉันเก็บไว้เองจ้า อืม
เสียดาย
เอาอีกแล้ว
<laughs> มันมันมันเป็นอย่างเงี้ยคือเวลาเราทำรายการแล้วเราเจอแบบของดีๆเราจะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพวก ลูกไม้ที่เป็นพระเจ้าห้าพระองค์อะลูกลูกพระเจ้าห้าพระองค์อะคือ บางคนก็เอาไปกำกับในหม้อยาในยุคสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่การถักเขาเรียกอะไรนะสานไม้เพื่อใช้แทนพระเจ้าห้าพระองค์กำกับ
ครับ
ใช้ลูกพระเจ้าห้าพระองค์เนี้ยในการกำกับด้วยก็ได้
อืมอืมอืมแปลว่าลูกที่เขาเอามาก็ต้องเป็นลูกที่พิเศษด้วย
ใช่ค่ะ ก็คือเขามีพุทธคุณของเขาอยู่แล้วอะในตัว
ครับผม โอเค อีกสององค์ก็เป็นซุ้มกอซึ่งผมมองว่าแบบนี้เป็นแบบที่เราเจอกันบ่อย
อือฮึ
แต่แบบนี้ไม่ค่อยเจอ
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าคงจะไม่ได้อยู่ใน ตลาดพระเครื่องบ้านเราเหมือนกัน
อืม
จะมีพอจะช่วยไข
อันนี้น่าจะเป็นการยังไม่ได้ไม่ได้ตัดดีกว่าหรือตัดไม่สวยมากกว่าค่ะ
ครับ
คือจริงๆเขาต้องต้องตัดให้มันเป็นขอบแบบอย่างเงี้ย
มน
เหมือนขอบแบบตั้งๆบางๆอ่ะ
แปลว่าอันนี้คือ
เหมือนเขากดใส่รางไม้แล้วมันยังไม่ได้
โอเค
เขาเรียกนั้นยังไม่ได้ตัดให้มันสวยแบบตามที่เขาต้องการอ่ะ
คืออันนี้คือคือของจริงๆจะต้องออกมาแบบนี้เหรอ
คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นแผงอย่างเงี้ยตัวบล็อกบล็อกบล็อกที่เขาแกะอ่ะ
อ่าฮะ
อืม จะไม่เห็นเป็นอย่างนั้น แล้วก็เขาจะต้องมาตัด ใช้มีดคมๆใช่ไหมคะตัด ให้มันบาง
อ่าฮะ
แต่ใครยังไม่ได้ตัด
แล้วสององค์องค์นี้ เป็นยังไงครับ อันไหนทำก่อนทำหลังอะไร
อันนี้ก่อนค่ะ
ครับผม
อันนี้ก่อน แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเขามาลบขอบทำนู่นทำนี่ทำมุมให้มันดูสวยต่างหาก
ครับ ซึ่งก็เป็นแบบปกติที่ทำ
อืม ปกติเลยใช่
ทำพระซุ้มกอทั่วไป
ใช่ พุทธคุณก็แคล้วคลาด
ครับผม
ใช่ องค์นี้จะเป็นในเรื่องของแคล้วคลาด ป้องกันภัย ป้องกันสิ่งไม่ดี ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เขาบอกว่าพระซุ้มกอมีไว้ไม่จนจริงไหม
จริงไหม อืม ตอนนั้นมันมีการแลกข้าวของกันแล้วอะ เหมือนเขาเรียกอะไร เหมือนการค้าในการแลก แลกเปลี่ยนข้าวของกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เหมือน ภาพที่มัน ที่จะไม่เห็นกับพระเนี่ย มันที่มันเป็น story ก็คือเหมือนบ้านนั้นอะ พอมีได้พระซุ้มกอมา จากเขาไม่มีข้าวไม่มีอะไรกินอะ เขาดัน
มี
มี เอ่อ มีคนเอาข้าวสารมาแลกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็เลยมีข้าวมีอะไรกินมีอะไรเงี้ย เขาก็เลยคิดว่าชีวิตเขาเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆจากการมีพระซุ้มกอในยุคสมัยนั้น
ครับผม แล้วองค์ที่สามเนี่ยเป็นพระที่ยังทำไม่เสร็จหรือเปล่า
น่าจะยังไม่เสร็จค่ะ
ยังไม่ได้ปลุกเสก
เอ่อ ตัวมวลสารเขามีพลังอยู่แล้วอะ
ครับ
เลยไม่ได้มองว่าต่อให้ไม่ได้ปลุกเสกก็ไม่ ไม่ เขาเรียกอะไรนะ มันก็แรงในตัวอยู่แล้ว เพราะว่าตัวมวลสารอะ ท่านก็เอามากำกับก่อน ถึงจะเอามาขูดใส่ผสม
อ่ะเพียงแต่ไม่ได้เข้าพิธีเท่านั้นเอง
อืม ใช่ ไม่ได้เข้าพิธีใหญ่
ก็คือเอ่อเป็นพระที่อยู่ในกระบวนการผลิต
ๆ อืม
แต่ทำไม่เสร็จก็เลยไม่ได้เข้าพิธี แต่ก็มีภาพอย่างนี้ขึ้นมา
ใช่ คือเหมือนพยายามตัดแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีคนมาลบขอบลบมุมอะไรเงี้ยก่อนอยู่แล้วอะ
ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่โรงงานหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่นะ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์เหมือนช่วยกันสร้างด้วย ด้วย ด้วยชาวบ้านด้วยอะไรเงี้ย
ถ้าเทียบความเก่าสามองค์นี้องค์ไหนเก่าสุดครับ
เก่าสุดค่ะ
อันนี้ทำก่อนแต่ฉันเก็บไว้ใช้เอง
ใช่ อ่า ใช่คือเขาจะทำใส่ประคำเขาเองนั่นแหละ
ครับผมอัน อ่า ส่วนอันนี้ก็ทำแล้วก็แจกจ่ายออกไป
ใช่ ให้ชาวบ้าน
อันนี้ทำแต่ไม่เสร็จ
ไม่เสร็จ
อ่า ก็อบแล้วก็ตากแห้งก็ทิ้งไว้อย่างนี้
อืม ใช่
ไม่ได้ผ่านการปลุกเสก
อืม ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกค่ะ
อ่า แต่ว่าผมมีพุทธคุณอยู่แล้ว
ผงมีพุทธคุณอยู่แล้ว เพราะว่าใช้ผงในการเขียนกำกับ
อ่า
อืม
อืม
ครับผม ก็ผ่านไป พระทั้งสามองค์นี้ก็มาจากกำแพงเพชร
อันนี้เห็นว่ามาจากเหนือเลยแหละอืม
องค์ ครับผมมาจากทางภาคเหนือนะครับ ส่วนองค์นี้เนี่ยมาจากภาคไหนฮะ
อันนี้เห็นเป็นเมืองเก่าโบสถ์เก่าทางจังหวัดสุโขทัยหรืออะไรลักษณะนั้นนะคะ
ครับผม
อันนี้หนูเห็นเป็นภาพทางทางนู้นไปแล้วนะอืม
ครับ ทำไมสมัยนั้นต้องทำพระคู่อ่ะ
พระแฝดอะ
เพื่อ
ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพระแฝดอะจะมีเรียกเห็นได้ยินคำว่าเขาว่าอันเนี้ยคือพระแฝด
อืม แล้วองค์นี้ทำขึ้นมาเพื่อ
อันเนี้ยเขาทำให้มันเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนพระคู่พระแฝดให้อยู่คู่บ้านคู่เมืองเหมือนใครที่ได้ไปครอบครองเหมือนไม่ทิ้งบ้านไม่ทิ้งเมืองไปไหนให้อยู่ที่บ้านอะไรลักษณะประมาณนั้นน่ะ
แต่เป็นองค์ที่มีพลังค่อนข้างดี
มีพลังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพระไม่ว่าจะเป็นมวลสารหรือดินอะไรเงี้ยเขาเอามาทำเป็น อย่างที่จะไม่บอกเขาจะต้องใช้วิธีการเขียนคาถากำกับในการสร้างมวลสาร
ครับผมเมื่อกี้เรามีพระที่เป็นโยคีสร้าง
ใช่
องค์นี้เป็นโยคีด้วยไหม
ไม่ค่ะ
อันนี้เป็นพระพุทธแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้เชิงมันเป็น มันก็เป็นเหมือนพราหมณ์อะแต่ไม่ใช่เชิงเป็นฤาษีแบบหรือเป็นโยคีแบบลักษณะเนี้ยเป็นพราหมณ์
เป็นพราหมณ์
อ่ะอันนี้เป็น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 โยคีอันนี้เป็นพราหมณ์เป็นพระกรุมาจากทางภาคเหนือมาจากทางสุโขทัย
อ่า ใช่เพราะมันเป็นลักษณะแบบ เออเหมือนพวกพราหมณ์อะเหมือนพวกชุดพราหมณ์พวกอะไรอย่างนั้นน่ะ
ครับผม
เขาก็ใส่โจงขาว
ครับผม
ในการสร้าง
โอเค มาถึงองค์ที่สามกลุ่มกลุ่มที่สามแล้วกัน
อ่าฮะ
ที่ผมค่อนข้างสงสัยว่าพระองค์นี้มาจากไหน
อือฮึ
ใครทำและเป็นพระเหมือนกับที่เราเคยเห็นมาก่อนหรือเปล่าหรือเป็นพระยุคใหม่หรือว่ายังไง
อือฮึ อันนี้เหรอ
ครับ เจนเคยเห็นพระแบบนี้ไหม
ไม่เคยค่ะ
พิมพ์อย่างเงี้ย หน้าตาพิมพ์อย่างเงี้ย
ไม่เคย
อันนี้คือพระผงสุพรรณน่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
แต่ทำไมเป็นสีเงิน
แล้วดูด้านหลังอ่ะคือพระผงสุพรรณเนื้อก็ไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้มันมีเนื้อดิน
อันนี้ อันนี้มันเป็นการทำให้เขาเรียกอะไรนะ ทำให้ สมัยก่อนอะที่มันไม่ได้แบบคือเขาอยากมีเครื่องเงินอะ ก็เลยใช้อย่างเงี้ย
ปิดลงไป
ปิดลงไป
แล้วอันนี้กับพระผงสุพรรณอันไหนทำก่อนทำหลัง
ถามว่าอันไหนทำก่อนทำหลังจะมี่มองว่าทำอยู่ในช่วงยุคเดียวกันนะคะแต่แค่ คนที่ทำอ่ะมันคนละกระบวนการความคิดอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยเหมือนทำแตกกันออกไป
อื ม
อันนี้มันเป็นเนื้อดินนะ
ใช่ก็แล้วหุ้มด้วยเหมือนหุ้มด้วยอันนี้อีกทีหนึ่ง
อ่ะใช่ใช่คือคือพระผงสุพรรณที่เราเห็นน่าจะเป็นสีแบบ
เนื้อดำดำ
ดำแดงแดง
เนื้อดำดำดำแดง
ดำดำแดงแดง
ดำดำแดงแดง
แดงแต่นี่แบบดำดำแบบดินดินเป็นแบบอย่างเงี้ย
ใช่ดินค่ะ
เหมือนมวลมวลเหมือนด้านหลังจะเป็นอีกหน้าหนึ่งด้วยปะ
เออ มันเป็นอารมณ์เหมือนประกบลงเขาเรียกอะไรลงลงพระลงบล็อกป่ะ
อ่า
เออเหมือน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 ไอพิมพ์บล็อกที่ไม้ที่เขาแกะเขาพยายามจะกด อืมแต่ว่ามันไอตัวโลหะเนี่ยมันกดได้แค่ครั้งทีเดียวไงเหมือนเอาลงรีดได้แค่ทางเดียวอีกข้างมันไม่ถนัดอ่ะ
อ่า คือคือคือวิธีการทำงานคือเอาแผ่นโลหะวางก่อนแล้วก็เอาเนื้อดินใส่ลงไปแล้วก็กดอัด
ใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนมันมันมันกดแล้วมัน
ฝั่งเดียว
เออมันฝั่งเดียวอะแล้วมันชำ
ฝั่งฝั่งด้านหลังนี้ก็เป็นรูปหน้าพระผงสุพรรณอีกอีกเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะเป็นเป็นเหมือนอย่างเงี้ยใช่ไหมเหมือนเรากดลงไปอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม
และอีอีบล็อกนั้นอ่ะมันก็ดันเหมือนมีความเป็น
เป็นหน้าพระเหมือนกัน
เออมันหน้าพระเหมือนกันอ่ะ
แต่ว่า
เขาก็พยายามจะกดลงไปแต่ว่า
อืม
พอกดขึ้นมาเหมือนฝั่งเนี้ยมันมันชื้นกว่า
อืม
มันพอยกขึ้นอ่ะมันเหมือน มันติดเข้าไปในบล็อกใช่ไหมคะแล้วมันก็มัน
อ่า
มันไม่ ไม่สมบูรณ์อะ ใช้คำนี้ได้ป่ะ มันไม่สมบูรณ์แล้ว แล้วพอ พอดวกกับการที่มันไปอยู่กับกุบ้าง อยู่กับบัค อยู่กับคนนู้นคนนี้บ้าง ฝั่งเนี้ยมันก็หายไป
อ๋อ
อ่าเพราะฝั่งนี้มันไม่ไม่ไม่ได้มี
ใช่
แผ่นแผ่นเงินด้วยแล้วก็อาจจะไม่สมบูรณ์ด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ไม่ได้มีแผ่นเงิน ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็เป็นพระผงสุพรรณสองหน้า
อืม
แล้วก็มีแผ่นเงินติด
ติด
ซึ่งในในวงการพระก็ไม่มีแบบนี้
อือหือ
อืม
แล้วพุทธคุณเหรอคะ
อันนี้ก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เหมือน ความเป็นสิริมงคล แล้วก็อะไร อารมณ์ อารมณ์เกี่ยวกับในเรื่องของแคล้วคลาดเข้ามาเป็นส่วนผสมด้วย เหมือนมีการกำ กำกับคาถาตรงเนี้ยเข้าไป
แล้วถ้าเกิดเอ่อเอ่อเทียบกับพระผงสุพรรณที่เป็นเอ่อเนื้อปกติกับหน้าเงินเนี่ยเอ่อแบบไหนเนี่ยพุทธคุณแรงกว่ากันฮะ
อืม อารมณ์
อันนั้น
อืม
เพราะว่าอันนั้นเป็นโยคีธรรมแต่อันนี้เป็นพราหมณ์อาจจะทำมาใน
ใช่ เหมือน อารมณ์เหมือน เหมือน เหมือนน่าจะพยายามจะเรียนรู้กับโยคีท่านหรือเปล่า
โอเค
แล้ว แล้ว แล้วจะเอามาทำ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อก็เลยเป็นเป็นพิมพ์นี้ขึ้นมา
ก็ ใช่ก็เหมือนอารมณ์เหมือนวังหน้ากับวังหลังที่เล่น ๆ กันนี่แหละ
อ่า
คล้าย ๆ กันน่ะค่ะ
ครับผมมวลสารก็เลยแตกต่างแต่ว่าเป็นของเก่าโบราณเหมือนกัน
ใช่ ใช่ เป็นของเก่าโบราณค่ะ
ครับผมอันนี้ก็ลองลองฟังไว้นะเพราะว่าจริงๆก็เอามาเล่าเป็นแบบ side story นะไม่ได้ตรงกับทาง
ใช่
วงการพระจะมีครับ
แต่วงการพระจะเครียด
เดี๋ยวโอกาสจะพระจะเครียดองค์ไหนที่ดูเหมือนจะเก่าที่สุดในนี้ครับ
ถ้าเก่าเหรอ จะมี่มองว่าน่าจะเป็นอันนี้นะ
อันดับหนึ่ง
อืม
ใช่ แล้วก็จะมาอันนี้
อ่าโอเค องค์นี้เก่ากว่าพวกนี้ทั้งหมด
อันนี้ อันนี้อยู่ในยุคทวา
ครับ
ทวานี่ก็ประมาณ เจ็ดร้อย ปีได้ไหม เจ็ดถึงแปดร้อย ปีได้ไหมคะ
น่าจะเกินกว่านั้นอีก
เกินแล้วใช่ไหม
อืม
อืม หรือว่าอัน อันนี้เก่า แล้วก็ ไม่สิ อันนี้จะมี่ว่าอันนี้น่าจะเก่ากว่าอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น ทำไมมันเป็นเหมือนคนยุคขอมยุคโบราณยุคอะไรอย่างนั้นน่ะ มันเป็นลักษณะนั้นน่ะ
อันนี้ดูดูดูรู้สึกว่าน่าจะขนลุกนิด
นิดนึง บางคนก็จะกลัว
ๆมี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 คนตามมาเยอะไหม
มีอยู่แล้ว
อาจารย์อยากเก็บไม่ใช่เหรอคะ
ไม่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 เดี๋ยว
คล้ายๆ
รายการเราปล่อยทุกองค์ไง
คล้ายๆอารมณ์กับพระงอบในยุคตอนช่วงที่เราเจอกันตอนนั้นนะคะเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงเดียวกันเลย
อ๋อ
เป็นยังไงฮะ
เอ่อ อันนี้เขาทำเป็นคล้ายๆกับ เอ่อ เหมือนอารมณ์เหมือนพระพรหมเก้าชั้นอะ เหมือนเหมือนื
อ ม
ซ้อนขึ้นไป
เขามีอะไรอยากจะเล่าให้จามี่ฟังไหม
เอ่อ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ เขามี เขา เขามีคนที่เขาสร้างให้เป็นองค์ องค์ใหญ่องค์ปฐมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ด้วย แต่ว่า เหมือนจะไม่ได้เจอได้ง่ายๆกับ
ขนาดนี้
เออเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนหาเจอได้ง่ายทุกวันเนี้ยมันหาเจอไม่ได้ละ
ครับ
อืม
ก็ก็จริงๆถ้าไปดูพวกวัดเก่าๆพวกโบราณสถานก็จะมีพระพิมพ์อย่างนี้อยู่บางทีก็
อืม
อืม
นำเข้ามาจากอินเดียนู่นนี่นั่นมาอยู่ในนี้
ใช่
แล้วอันนี้ก็มีการทำเล็กๆเพื่อบรรจุกรุหรือว่ายังไงฮะ
เออ เหมือนมีคนขอสร้างไปติดลำเรือในการเดินทางดีกว่า
ส่วนใหญ่พระไซส์นี้คือทำเพื่อเอาไปไว้
ใช่ ลำเรือหรือเอาวางบน เอ่อหีบหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะลักษณะนั้นเหมือนเอาไปแบบ ไปไว้เป็น ของติด
แม่ย่านาง
ติดติดแม่ย่านางเรืออะไรเงี้ย
มีมีคนอยู่กับเขาเยอะเลยใช่ไหม
เยอะค่ะ
ในเป็นคนปกติหน้าตา
เช่นคนโบราณส่วนใหญ่
เขากำลังมอง
แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วเขาพูดอะไรบ้าง
เขาพูดแค่ว่ามัน จริงๆมันมีองค์ใหญ่กว่านี้มันไม่ใช่องค์แค่นี้คือเขามีใหญ่กว่านี้ที่เป็น
อยู่ตรงไหน
ประธานของเขา
อยู่ตรงไหน
ไม่คิดว่าถ้า
ไม่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหน อ่ะ
อืมเห็นแบบแบบปะ
เออ
เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมจะบอกพูดทำไมที่ไม่ใช่รายการสวยกับคนไม่เส้น นี่รายการจับพลังพระ
ใช่ใช่คือมันเป็นอารมณ์เหมือน
ตัวใหญ่ฉ่ำเลยนะ
อืมสูงโอ้โหสูงอ่ะคนสูงโบราณอ่ะอืม
แล้วแล้วแล้วเขาเขาเขาว่าไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเหมือน
ผมพยายามจะถามที่ว่าผมอยากจะรู้
คือคืออารมณ์เหมือนเขาพูดประมาณว่าองค์ที่บ้านฉันน่ะมันใหญ่กว่านี้
อ่า
และแต่อันเนี้ยมันเป็นแค่องค์หนึ่งส่วนหนึ่งที่เขาพยายามทำลงมาให้มัน เล็กลงเพื่อที่จะแบบเอาไปเอาไว้สำหรับในการพกติด้เดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พกได
อืม
อืม
ก็เป็นองค์ที่เก็บได้
อือฮึ
องค์องค์นี้ดี
องค์ดีค่ะ
ครับผมคือเท่าที่จะมีจับมาทุกองค์เนี่ยองค์นี้ผมเป็นองค์ที่ผมรู้สึก อื่นๆที่สุดนะแต่องค์ที่ผมรู้สึกว่า
อืม
ฟื้บที่สุดในพวกนี้คือองค์นี้
ใช่
เพราะเป็นองค์ที่แบบว่าเขาทำส่วนตัว
ชอบความสุขในการทำ
ครับผมแต่องค์นี้ก็ดูแบบสบายๆครับผม
อือฮึ สบายๆไม่เครียดอะไรเงี้ยแต่ทำเพราะว่าชอบ เหมือนพระผงสุพรรณโดยตรง
ครับผม ปกติเนี่ยผมจะเห็นพระที่เป็นเนื้อแก้วนะครับเราเรียกว่าพระฮอดพระฮอดเนี่ยเป็นเมืองเมืองหนึ่งซึ่งตอนนี้เท่าเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย กรมชลประทานเนี่ย
อืม
สร้างเขื่อน พอสร้างเขื่อนปุ๊บเนี่ยโบราณสถานโบราณวัตถุที่อยู่ในพื้นที่ที่จะกลายเป็นแม่น้ำลำคลองอ่ะก็จะมีการขุดขึ้นมาพอขุดขึ้นมาปุ๊บก็กลายเป็นว่าเจอพระที่ เจรไนจากหินจุยเจียนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
พิมพ์พระต่างๆอันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อือฮึ
เรื่องหนึ่งคือพระฮอดอีกอันหนึ่งที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือพระรอดนะฮะซึ่งเป็นพระของพระนางจามเทวีหริพุนชัยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพระฮอดพระรอดพระฮอดพระรอดมันใกล้เคียงกัน
อือฮึ
แต่วันนี้ผมมีเจอพระอีกอันหนึ่งซึ่งผมไม่รู้ว่าจะเรียกว่าพระรอดหรือพระฮอดดี
อืม
เพราะเป็นพระเนื้อจุยเจียแบบพระฮอด
อืม
แต่เจรไนเป็นพิมพ์พระรอด เป็นเหมือนกับ
อืม
Twin Turbo Action อยู่ในองค์เดียวกัน
อืม
เชิญครับอาจารย์มี่ครับ
อันนี้เป็นการตั้งใจสร้างไว้ประดับตามคูเมืองนะ
ครับผม
จะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอารมณ์เหมือนก็ถึงอยู่แล้วอะ คือคือยังไงก็ถึงอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนเขาให้เอาสิ่งเนี้ยไว้ไปประดับตามคูเมืองเพื่อป้องกัน แนวแถบเมืองหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าจะเอาไว้ตามถ้ำตามอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ตามพื้นที่ที่แบบเหมือน เออเหมือนเหมือนเหมือนเขาเหมือนนึกอยากจะก็เหมือนฤฤาษีหรือโยคีที่สร้างพระถ้ำเสืออะอารมณ์คล้ายๆกันอย่างนั้นนะคะ
คือผมรู้สึกว่าองค์เนี้ยเป็นลักษณะแบบเอาไปเลยปล่อยวางสบายสบาย
ใช่ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ซีเรียสอะไร
ใช่มันมีหินสีอื่นอีกนะมันไม่ใช่แค่สินหินสีนี้สีเดียว
ใช่ครับ เพราะว่าพระฮอดเนี่ยจะมีทั้งสีแดง สีฟ้า สีเขียว
ใช่
อันนี้ก็เป็นสีหนึ่งของหินจุยเจีย
อืม อ๋อ
คำถามก็คืออันเนี้ยทำที่หริภุญชัย หรือว่าทำที่เมืองฮอด
เมืองฮอดค่ะ
เมืองฮอด แล้วทำไมถึงเอาพิมพ์พระรอดของหริภุญชัยไปใช้ครับ
เป็นความชอบส่วนตัวของผู้สร้าง
ทำทำเหมือนยุคเดียวกันกับที่พระฮอดองค์อื่นๆทำ
ใช่
แล้วที่เอาไปบรรจุกลุ่ไว้ตามส่วนต่างๆของเมืองก็เพื่อเป็นการปกปักรักษาคอนเซปต์เดียวกันกับพระรอด
ใช่ พระรอด
ทำก่อนหรือหลังพระรอดของหริภุญชัยอะ
หลังค่ะ
ก็คือได้ inspire มาจากทางนั้น
ใช่
เอามาทำ
ใช่ แล้วก็ใช้วิธีการกระบวนการเอาไปไว้ตามคูเมืองตามอะไรอย่างเงี้ยแบบเดียวกันกับพระรอดเลยค่ะ
เป็น แล้วช่างที่เจียระไนเนี่ยเป็นคนทั่วๆไปหรือว่าเป็นช่างวังครับ
ช่างฝีมือช่างวังค่ะ
ช่างวังเพราะเพราะพระฮอดส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นคนในวังของเมืองฮอดทำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้อาจจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไปกำกับตามเมืองต่างๆ ตามความเชื่อของหริภุญชัย
ใช่ค่ะ
เอามาผสมผสาน
ใช่
เพราะว่าเป็นวัฒนวัฒ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมร่วม และองค์นี้ ก็เป็นหลักฐานว่าเมืองฮอดกับหริภุญชัยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่ยุคโบราณ
อืม ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นองค์นี้ก็ไม่ธรรมดาอีกเหมือนกัน
ใช่
แล้วผมรู้สึกว่าองค์นี้เป็นองค์ที่แบบว่าเอาไปเลย สบายสบาย
ใช่เขา คือทำทำด้วย
ไม่ติด
ทำด้วยความแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนติดหรือความเห็นชอบของเขากันเองด้วยแหละอันเนี้ยมันเป็นเออแต่การสร้างพระส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ติดกันเนาะ <chuckles> มันส่วนใหญ่ติดติดแบบคืออยากสร้างก็สร้างขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นลักษณะนั้น
ครับผม ครับ ส่วนตัวจากที่แจมมี่จับมาทั้งหมดเนี่ย องค์ไหนที่หนักสุดๆครับ
ว่าแล้ว
หนักที่สุด
เพราะอะไรครับ
เพราะเวลาคุยกับเขามันจะมีเสียงวีดเหมือนแก้วหูเราจะระเบิดอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเหมือนคลื่นพลังงานที่เราต้องจูนกับเขาเพื่อให้เขาอะคุยกับเราได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ ไม่ได้อยากถามแต่อยากบอกอะ
เขาอยากจะบอกอะไรอ่ะ
ก็เหมือนที่บอกอะว่าบ้านฉันองค์ใหญ่กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนอารมณ์เหมือนไปทำขิง
พยายามเล่าถึงประวัติศาสตร์ เพราะว่ายุคทวาทวารวดีเนี่ยเป็นยุคเก่า มีมีเรื่องราวเยอะแยะ แล้วก็มีเมืองที่สวยงาม มีการค้า
อือฮึ
มีความเชื่อมโยงไปถึงอินเดีย เพราะฉะนั้นคน
ใช่ จะมี่ก็อยู่ในเมืองทวารวดีนะ
คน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 ทวาผิวน่าจะคล้ำหน่อยหนึ่งไหม
ผิวสองสีค่ะ ใช่ เหมือนไม่ได้ขาวจั๊วะ แล้วก็ไม่ได้
อ่า
เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่ดำ
อ่า
อืม เป็นคนผิวสองสี
มี มีวิวัฒนาการมีเทคโนโลยีมีอะไรของเขาครับผมส่วนอันนี้ก็เก่าเหมือนกันแต่มาจากเมืองฮอดซึ่งอยู่ทางด้านเหนือคนละเมืองกัน
อืม ใช่ ใช่
อ่าอันนี้จะ
แต่ว่าชอบแต่ว่าชอบองค์นี้เพราะมันมีความสวย
ใช่แล้วก็แบบเอาเลย
วิจิตรอืม
เอาไปเลยแต่อันนี้คือแบบค้าขายเทรดแล้วก็แบบมีมีคนที่เกี่ยวข้องเยอะแต่นี่คือเขาเอาไปไว้ในเมือง
ใช่ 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 อันนี้ไปไว้ในมือ
อ่ะส่วนองค์นี้เนี่ยเป็นองค์ที่แบบเหมือนกับว่าทำได้ inspire มาจากโยคีที่ทำ
ใช่ โยคีใช่ที่ทำพระนางพญาอยู่แล้วอืมอ๋อพระผงสุวรรณเราพูดผิด
พระผงสุพรรณอันพระผงสุพรรณ ใช่ เห็นไหมคือจะมี
โอ้พระนางพญาพระผงสุวรรณโอ้เห็นไหมไม่รู้ไม่จำอ่ะเห็นไหมสมองไม่จำ
อ่าแต่แต่อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าในในยุคนั้นก็มีการที่แบบว่าวัฒนธรรมร่วมเห็นไหมเรามีพระรอดในสไตล์พระฮอดใช่ไหมแล้วก็มีพระผงสุพรรณ
อือฮึ อืม
ในสไตล์ที่เป็นพระหน้าเงินเป็นเนื้อดินทำสองหน้าด้วยนะ
อืม อือฮึ
เรามีพระซุ้มกอในแบบแปลกๆแล้วบางทีเนี่ยคุณได้แบบนี้ไปอ่ะแต่จริงๆเนี่ยพุทธคุณไม่ธรรมดาเลยเพราะว่า
ค่ะ ไม่ธรรมดา
ฉันทำเก็บของฉันเองจ้า
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วก็มีแบบบางแบบที่เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันแปลกดีอ่ะก็ทำให้เราเห็นว่ากระบวนการกว่าที่จะมาเป็นพระซุ้มกออย่างที่เราเห็นเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง
ใช่
เป็นไงบ้างเจนสำหรับคลิปนี้หนักไหม
หนักมากค่ะหางตาเห็นตลอดเลย
นั่นแหละเออ ไม่เมื่อกี้คือเจนตามไม่ไหวแล้วลืมดึงไม่ขึ้นแล้วไม่ใช่อะไรนะมันเหมือนโดนพลังงานใกล้ๆเราแล้วมันทำให้เหมือนเรามันเพลียนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยทำไมจะมี่มันอ่อนแอจังวะอะไรเงี้ยเพราะหมู่พลังงานพวกนี้เขามีพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าจากแอร์ที่มันเย็นมากๆอ่ะทำให้เรารู้สึกร้อนได้หรือเหงื่อแตกได้ขึ้นมาทันทีบอกเลย
ครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจคือพระบางทีเนี่ยเรามีประวัติตามเสียงพระบอกก็ส่วนหนึ่งนะแต่สิ่งที่รายการคนมีเซนส์ทำเนี่ยก็เป็น side story ทำให้คุณเก็บพระได้อย่างสนุกขึ้นเป็นส่วนผสมระหว่างประวัติศาสตร์ความเชื่อ
ใช่ อืม
นะครับแล้วก็เรื่องของพุทธคุณ
ใช่ค่ะ
เลือกเก็บในแบบที่คุณชอบครับขอบคุณจัมมี่ขอบคุณเจนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่กับรายการจับพลังพระครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.